สวัสดีค่ะ
หนูชื่อจันทมนต์รามร่วงเลขที่ 3 ห้องม.5/4 ค่ะ
หนูชื่อประภาดาจิตเวชเลขที่ 8 ชั้นม.5/4 ค่ะ วันนี้เรามาถ่ายรายการชมดอกค่ะ มีพืชชื่อว่า
ดอกทองอุไร
ค่ะ ก็สถานที่พบพืชนะคะ ก็ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ
โครงสร้างภายนอกนะคะ ก็จะมีกลีบดอก เกสรเพศเมีย เกสรเพศผู้ กลีบเลี้ยง และก็ก้านดอกย่อยค่ะ
โครงสร้างภายในของดอกทองอุไรนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นก้านชูอับเรณูค่ะ และส่วนปลายด้านบนนะคะ ก็จะเป็นอับละอองเรณูค่ะ
ดอกทองอุไรจัดเป็นดอกช่อ เป็นดอกสมบูรณ์เพศ มีส่วนประกอบที่สมบูรณ์ จึงจัดเป็นดอกสมบูรณ์ค่ะ ส่วนประกอบของดอกทองอุไรจะมีลักษณะเป็นฝักเกือบกลม ฝักที่จะเริ่มแก่จะเริ่มแตกตัวออก
ค่ะ และในฝักของมันนะคะ ก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในฝักค่ะ จะมีลักษณะแบนๆ มีสีน้ำตาลอ่อน ขนาดประมาณ1เซนติเมตร ผลของมันจัดเป็นผลเดี่ยวค่ะ
โดยสรรพคุณของดอกทองอุไรนะคะ สามารถนำไปใช้ในเชิงสมุนไพรเพื่อทำประโยชน์ต่อสุขภาพได้อย่างหลากหลาย เราสามารถนำดอกทองอุไรมาแปรรูปโดยการนำไปตากแห้ง แล้วสกัดเป็นชาดอกทองอุไร ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายหลากหลายอย่าง
เช่น ดอกทองอุไรมีฤทธิ์ในการลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดไข้หวัด ลดปวดประจำเดือน และยังช่วยให้ไตขับปัสสาวะได้สะดวก และแนะนำให้ดื่มในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ
พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ